โอเคครับ วันนี้มารีวิวนะฮะ งานรีวิวก่อนติดตั้งนะครับ มีทั้งหมด 4 ชุดเลยนะฮะ นี่ครับ ขึ้นงานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วทั้ง 4 ชุดนะฮะ นี่ฮะ ทั้ง 4 มุมเลยฮะ ยิ่งกว่านักมวยนะฮะวันนี้ฮะ โอเคมาดูกันครับ ชุดแรกเลยนะฮะ ตัวนี้ฮะ FC อุบลราชธานีฮะ เลือกใช้ไฟ 2 สีนะฮะ หนัง นะครับ เป็นดำขาวนะฮะ ไฟอันนี้เป็นไอซ์บลูนะฮะ วงใหญ่ วงเล็กสีชมพูฮะ ไฟในตู้เปลี่ยนสีได้ ทุกใบนะฮะ ดูดีๆนะฮะ 3 คันนี้ฮะ 4 ประตู D-Max All New 10 นิ้วนะฮะ คันโน้น 4 ประตู D-Max All New 12 นิ้วฮะ คันนี้ตู้ฟาดนะครับ ตู้ฟาด 12 นิ้ว Ford Ranger ครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเลือกใช้หนังเป็นสีดำขาวหมดเลยในแต่ละเซตนะครับ นี้ 4 ประตู 10 นิ้วฮะ All New D-Max นะฮะ จบไปแล้วนะครับ คันนี้ติดตั้งนะครับ เดี๋ยวฮะ คันนี้ตั้งพรุ่งนี้นะฮะ ส่วนคันนี้นะครับ FC สุโขทัยติดตั้งวันจันทร์นี้ฮะ พอดีลูกค้าเลื่อนคิวนะฮะ คันนี้ฮะ เลือกใช้แผงประตูนะครับ เราจะเห็นเลยเป็น 88 ทั้งหมดนะฮะ ใหญ่โตมโหฬารนะ แผงหลังก็เป็น 88 แล้วเลือกเป็นไฟสเต็ปทั้งประตูและแผงหลังนะครับ เป็นไฟ 16 สเต็ปวิ่งได้นะฮะ มีชีวิตชีวาเลย ที่อยากจะให้ดูนะไฮไลท์เนื่องจากว่า ทั้ง 3 คันนะครับ เลือกใช้หนังเป็นสีดำตัดด้วยสีขาวนะฮะ โอเค มาตามต่อที่นี่ครับ FC เพชรบูรณ์เรานี่เองฮะ สวยๆเลย ชุดนี้แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่ด้วยนะฮะ แต่อยู่ในชุดงบประมาณชุดประมาณ 29,900 นะครับ เพราะฉะนั้นแผงประตูจะได้เป็น 86 นะฮะ แผงหลังได้เป็น 86 เหมือนกัน เลือกใช้ไฟเป็นสีไอซ์บลูทั้งคันนะฮะ ไฟในตู้ยังคงเปลี่ยนสีสวยๆได้เลยนะครับ แบบนี้ฮะ โอ้โห สวยงามครับ สวยงามคันนี้ฮะ เน้นงานสวยเสียงดีนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าสามารถจับต้องได้นะฮะ โอเค นี่คือตู้โชว์นะฮะ สวยๆฮะ มาต่อที่คันนี้เลยนะครับ คันนี้ก็ขึ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับ FC นนทบุรีฮะ เจอกันพรุ่งนี้เช่นเดิมนะฮะ แต่เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำแดงนะครับ เราจะเห็นความแตกต่างนะครับในแต่ละคันนะครับ โทนสีที่เลือกนะครับ ไฟที่ให้นะฮะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นไฟสีชมพูเลยนะครับ ก็สวยงามครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะฮะสำหรับชุดโปรโมชั่นเครื่องเสียงก่อนปีใหม่นี้นะฮะ อยากให้มีเอาไว้เล่นปีใหม่กันนะครับ สวยๆฮะ เสียงดีๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ขึ้นงานเรียบร้อยรอติดตั้งอย่างเดียวนะฮะ พรุ่งนี้จะติดตั้ง2คันแล้วนะครับวันจันทร์อีก1คันวันอังคารอีก1คัน แล้วกำลังขึ้นงานสำหรับลูกค้าที่จองเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวรอใบงานเสร็จนะจะรีบส่งให้ฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับรีวิวก่อนติดตั้งทั้ง4คันเป็นยังไง เห็นกันแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ